The Power of Love ให้กับนกอาร์มและก้องวง OMG หรือย่อมาจากคำว่า Oh my God นั่นเองค่ะ เป็นเพราะนักร้องทั้ง สาม คนนี้มาจากการประกวดเวที เค พี เอ็น Award สองพันเก้า มีเสียงทรงพลังซะจนผู้ฟังต้องอุทานคำว่า Oh my God ออกมา เวลาฟังเพลงของพวกเขาแน่นอนค่ะ
เริ่มแรกเลยต้องเกริ่นไว้ก่อนตั้งแต่น้องเขาประกวดชนะนี่เราเป็นเราเป็นคณะกรรมการด้วย เราก็ได้เห็นแบบ ได้เห็นพลังในตัวของสามคนนี้นะฮะไม่ใช่แค่พลัง พลังเสียงอย่างเดียว คือพลังในการทำงาน เราอยากจะนำเสนอน้องๆเขา ให้เพื่อนๆนะให้สาธารณชนได้ ได้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รู้จักกันนะครับ ก็เลยจัดเป็นเหมือนกับเป็นการ introduction ของ OMG เลย
แต่ถึงจะเป็นผู้บริหารนะคะ แต่หนุ่มดังก็ยังไว้ลายนักร้องรุ่นเก่าจับไมค์ร่วมแจมบนเวทีกับนักร้องในค่าย แถมยังชวนสาวประเภทสองเสียงเลิศอย่างมัมลาโคนิก นักแต่งเพลงชื่อดังหนึ่งจักรวาล รวมทั้งบีพีรพัฒน์และสาวลีเดียสรันรัตน์มาเป็นแขกรับเชิญอีกด้วย เรียกว่าทำเอาเจ้าของคอนเสิร์ตอย่างนกอามก้องรู้สึกกดดันแบบสุดๆ ที่ต้องมาเจอกับนักร้องมืออาชีพระดับนี้ค่ะ
ไม่บอกไม่ตื่นเต้นไม่กดดันมันก็คงไม่ใช่มันเป็นครั้งแรกของพวกเราฮะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งแขกรับเชิญเนี่ยทำให้เรากดดันเป็นอย่างยิ่งใช่ค่ะ
ใช่เพราะทุกๆท่านที่มานี่ก็คือมีชื่อเสียงแล้ว
ก็มืออาชีพกันหมดมันทำให้เราเอ่อนึกถึงตอนที่เราประกวดกันในตอนนั้นก็เราก็จะมีแฟนคลับของเรามามาตามเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอย่างเต็มรูปแบบเลยของพวกเราจะเป็นโชว์ของแต่ละคนได้ออกมา
ครับ
เอ่อในภาษาใน ใน YouTube จะเรียกว่าพ่นไฟกันนะคะ
ใครที่อยากพิสูจน์พลังเสียงของ สาม นักร้องหน้าใหม่ OMG รวมไปถึงเพลงเพราะๆจาก guest คนพิเศษ ห้ามพลาดในคอนเสิร์ต The Power of Love ที่ Centerpoint Playhouse at Central World ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะ
เอาละมา